ยาย สวัสดีค่ะเขาคุยด้วย เขาบอกสวัสดีค่ะคุณยาย
อะไร
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ยายนอนแล้วเหรอคะ
นอนแล้ว
นอน
นอนแต่ยังไม่หลับ
อ้าวทำไมยังไม่หลับอีกแล้วยาย
ยัง
อ้าวทำไมยังไม่หลับคะ
คอยฟังเขาร้องเพลงกัน
ยายหลับได้แล้วนะ
อ่า
ยายนอนหลับได้แล้วค่ะ
เราก็รับได้
ฮะ วันนี้ยายจะร้องเพลงให้ฟังไหมคะ
วันนี้ไม่ร้องอะ
อ้าวทำไมไม่ร้องคะคุณยาย
คอเคอไม่ค่อยดี
คอเป็นอะไรคะ
แสบคอเนี่ย
ไปทำอะไรกินเหล้ามาเหรอคะคุณยาย
ไม่ได้ทำมันแสบเอง
ยายกินเหล้าหรือเปล่า
เราไม่เคยแตะต้อง
แล้วทำไมแสบคอคะ
มันคอมันแสบเอง
สงสัยยายไปกินเหล้ามาแน่เลยเนี่ยใช่ไหม
อ่า
ยายร้องเพลงก่อนนอนหรือยัง
ลองไปแล้ว
ยายอาบน้ำหรือยังคะ
อาบแล้ว
สวัสดีค่ะยายนอนแต่หัวค่ำเลยค่ะ
นอนนะไม่อยู่ทำไมแล้ว
นอนเลยจะอยู่ทำไมเล่า
อยากจะรับ
อยากจะหลับเอาอยากจะหลับก็หลับเลยค่ะยาย อยากจะหลับหลับสิหลับไป หลับเลย ฉันจะได้เข้าห้องฉัน อยากจะให้หลับเหมือนกันเนี่ย สวัสดียาย
สวัสดีค่ะ
นอนแต่หัวค่ำเลยค่ะ
ฮะ
นอนแต่หัวค่ำเลยค่ะ
ต้องนอนง่วงแล้ว
นอนไวเดี๋ยวก็ตื่น ก็ดึกอีกก็ยาย
<laughs>
สวัสดีตอนเย็นครับพี่หนึ่ง สวัสดีค่ะน้องนุชใช่ไหมน่ะ คุณยายนอนไวจังค่ะ
ก็นอนไม่มีเรื่องอะไรก็นอนจะไปเต้นรำอะไรก็
จะไปนั่งหัวโดอยู่ทำไมเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณยาย
มีเรื่องไม่มีเรื่องอะไรก็นอนไป
ยายจะนอนแล้วเหรอคะร้องเพลงให้ฟังก่อน
วันนี้จะร้องขอเขอไม่ค่อยดีเนี่ย
ชอบดูยายก็น้องหนึ่งมากมากเลยรักยายดอกไม้เขาบอกงั้น
อ่า
สวัสดีครับคุณยายแล้วก็คุณหนึ่งคนหน่วยเขาบอกงั้นน่ะ สวัสดีค่ะคุณยายก็พี่หนึ่งค่ะเพิ่งติดตามน่ารักมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ ฝันดีมีความสุขนะคะคุณยายดอกไม้
ขอบคุณค่ะ
ยายดอกไม้มีอะไรทำก็นอนสิ ใช่ไหมไม่มีอะไรทำก็นอนสิใช่ไหมโอ้ใช่ใช่
ก็นอนนะสิ
ยายน่ารักค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายที่น่ารัก
<laughs>
นอนเล่น
นอนเล่น
ร้องเพลงสิคะยาย
ร้องเพลงก็เป็นบางวัน
เป็นบางวันใช่ไหมเมื่อเย็นนี้ฉันได้ยินเสียงร้องไปแล้วอ่ะ
ร้องเขาก็แสบคอ
เหรอ
ไม่ค่อยจะดี
กินเหล้าหรือเปล่าแสบคอ
บอก ง่ายๆวันนี้ไม่ค่อยดี
เหรอมันเป็นยังไงอาการ
คอมันแห้งคอแสบ
เหรอ แสบ ต้องกินพาราถึงจะดี
มีไหมพลา
นั่นนะ <laughs> เอ้ยยายไม่มีอารมณ์ร้องเพลงสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณขวัญเรือนนะคะหัวใจสีส้ม สวัสดีค่ะยายนอนแล้วเหรอ
นอนแล้วจะยังไม่หลับ
ติดตามค่ะชอบค่ะยายน่ารัก
<laughs>
โอ้ยยายอะไรนะ รีบนอนครับตีสองก็ต้องตื่นมาหุงข้าวใช่ไหมก็บอก ตีสองยายต้องตื่นมาหุงข้าวยายต้องรีบนอนสวัสดีครับยายร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้ะสวัสดีครับคุณยายดอกไม้ ขอแห้งไม่ได้กินทุเรียนหรือไง สวัสดีคุณยายฮะ
คอแห้งเหรอ คอแห้งเหรอ
ไม่ได้กินทุเรียนคอแห้งเหรอ
ใครเล่ากินน่ะ
ฮะ เขาบอกยายไม่ได้กินทุเรียนแล้วคอแห้งเหรอ
<laughs> ไม่ได้กินแล้วคอแห้งสิ
สวัสดีครับคุณยายดอกไม้
สวัสดีค่ะ
ผม FC อยู่สุพรรณบุรีครับ สวัสดีค่ะนอนเร็วจังค่ะ
ชักง่วงแล้ว
สวัสดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะยาย
ขอบคุณค่ะ
บ้านพี่หนาวไหมครับไม่หนาวครับ ร้อนครับ กลางวันยิ่งร้อนร้อน สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีคุณยาย ขอรอยยิ้มหวานของคุณยายหน่อยค่ะ
<laughs>
ยิ้มค่ะยิ้มมันหวานหน่อย ยังไม่ค่อยหวานเลยนะเติมนิดหน่อยโอ้โหหวานเกินอย่างนั้นนะ
เออ
<coughs> มาฟังยายกินยานอนแล้วเหรอคะ
นอนแล้ว
สวัสดีค่ะคุณยายมาฟังคุณยายให้พรก่อนนอนค่ะ
จะให้พรเหรอ
ขอพรหน่อย
เอาพวกลูกหลาน ก่อนหลับก่อนนอนก็ให้อยู่ดีกินดีนอนหลับแล้วก็ให้อยู่ดีกินดี อยู่เย็นเป็นสุขกันนะให้ทำมาค้าขึ้นให้รุ่งเรืองให้ร่ำรวย ให้ถูกหวยรางวัลอยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืนตลอดไปให้อายุยืนยาว900 ปี อยู่ดีกินดีตลอดไปอย่าให้ใครเขาเพกคะเนงร้ายเลยนะ สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุขอให้เจริญเจริญเจริญ
ชัยโยชัยโย ชัยโยสิ
โย ชโยชโย
ชัยโยชัยโยกินเหล้าขวดโตจะหาผัวใหม่ลองสิ
โอ้ยแม่รองนะ
ฮะ
ไอ้ผู้ใหญ่มาป่ะแล้ว
ผู้ใหญ่ไหนอะ
ไอ้ผู้ใหญ่เอ๋
ผู้ใหญ่เอ๋ยังไม่เห็นโผล่มาเนี่ยยัง
มาก็ตะโกนลั่นเลย
ถ้ามาก็ย้ายย้ายย้ายตะโกนลั่นเลย ยังไม่เห็นมีอ่ะ นอนเร็วคุณยายน่ารักมีหลานน่ารักเขาบอกว่าคุณยายเข้าห้องนอนเรียบร้อยใช่ เข้ากันจากก็ยังไม่6 โมง <laughs> 5:30 5:30อาบนะใช่ยายอาบน้ำ5 โมงกินข้าวเสร็จก็เข้าห้องเลยฉันเข้ามาประมาณ5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงฉันเข้ามา6 โมงนะเนี่ย ทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงหมูหมากาไก่ เอาหมูหมากาไก่เข้าหลับเข้านอน ยายนอนไวจัง
นอนไหวสิยายง่วง
ขอให้ คุณยายแข็งแรงนะคะ
พอดึกดึกดื่นดื่นก็ง่วง มากเลย
เหรอดึกดึกดื่นดื่นก็จะง่วงมากใช่ไหม นอนยายเขารีบนอนเดี๋ยวตี 2เขาจะรีบตื่น ใช่ไหม ตื่นมาก็จะมาเรียกฉันนะตี 1ตี 2อ่ะตื่นมาก็มานั่ง <laughs> ไม่ต้องเรียกฉันนะฉันไม่คุยด้วยนะตี 1ตี 2อ่ะ ผ้าห่มสีแดงไปไหนแล้วคะ เขาถามนะ
ห่มสีแดงอยู่
หนุนมากองพนนนั่น
แต่ยังไม่ห่ม
ไม่ห่มอ่ะ
ไอ้นี่ห่มก่อน
เหรอ งวดนี้อะไรอะ สองฝ่องตัวค่ะคุณยาย บอกเลขไว้ให้เลยโอ้ย ชัยโย อยากเจอยายจัง สุอยู่สุโขทัย FC ดอกไม้ก็พี่หนึ่งอยากจะเจอตัวยายเนี่ย
อะไร
อยากจะเจอยายจังเลย
ใครเล่า
เนี่ยเขาบอกกันนะอยากจะเจอตัวยายจริงเลย
<laughs> ไปโชว์สิ
ไปโชว์เซ่ <laughs> สวัสดีจ้ะยายดอกไม้ ฝันดีค่ะยายหนาวไหมจ๊ะยาย
หนาว
ยายงามละออคิดถึง
ไม่ต้องคิดถึงเอ้ย ไปกินข้าววัดต้น
<laughs> อากาศหนาวห่มผ้านะหนาค่ะยาย นอนหลับฝันดี ฝันเอาหวยมาฝากด้วยนะยาย คุณยายน่ารักจังเลย
ยายง่วงแล้วยายจะนอน
นอนเลยยายหนาวเหรอคะยาย
หนาวสิ
หนาวมากไหม
หนาวก็พอควร
หนาวพอควรใช่ไหม ก็เปิดแค่25เนี่ยแอร์ เออ ไม่เปิดก็ร้อนตับแตก
อย่าให้หนาวนะ
ฮะ
หนาวไม่ได้
เจ้าร้อนใช่ไหม
ให้อุ่นๆ
ไหนเจ้าร้อนไหม
มาเอาร้อน
ไม่เอาร้อน
เอาอุ่นๆนะ
เอาอุ่นๆจะทำไงอุ่นๆต้องจะมี
เนี่ยกำลังเนี่ยกำลังดีเนี่ย
กำลังดีใช่ไหม25เนี่ยนะ ยายแอบไปเที่ยวไหนมาคะตอนตี 3สวัสดีคุณยายดอกไม้คุณหนึ่งน่ารักมากสวัสดีค่ะรักคุณยายนะคะดูยายดอกไม้ทุกวันจ้ะ FC บางละกำนี่เองเนี่ยคุณหนึ่งเป็นหลานที่น่ารักเขาบอกอย่างนั้นนะคุณยายน่ารักสวัสดีค่ะคุณยายคุณหนึ่งวันนี้หนูมาทันพี่หนึ่งไลค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่า
โชคดีนะ
งามละออแบกข้าวสารได้100 กระสอบ
<laughs> เก่งมันเก่งอ่ะ แบกไปเถอะ
คุณยายทานข้าวหรือยังครับ
ผ่านแล้ว
ยายหลับไว้คุณหนึ่งหนีเที่ยวนะยาย เฮ้ยฉันจะหลับก่อนนี้ดอกไม้อยู่เนี่ย <laughs> คุณยายน่ารักมากๆเลยเขาชอบฟังคุณยายนะเนี่ย สวัสดีคุณยายดอกไม้ก็คุณหนึ่งขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆ FC อยุธยาขอบคุณค่ะ ก่อไฟผิงเลยยายสวัสดีคุณยายดอกไม้
ขอบคุณค่ะ โชคดีกันนะ
คุณหน่อมอยากกินต้มส้มปลากา
อ้าว วันหลังจะต้มให้
คุณยายกินข้าวหรือยังครับวันเนี้ย
กินแล้ว
ยายง่วงนอน
ง่วงนอนแล้ว
อยากฟังคุณยายร้องเพลงค่ะ
โอ้ยไม่ร้องแล้ววันนี้
คุณยายนอนแต่หัวค่ำเลยค่ะ
หัวค่ำที่ไหนเนี่ยมันดึกแล้ว
ยายไม่ตื่นมาหุงข้าวตอนตี 3อีกนะคะ
จะหลับอยู่แล้วเนี่ย
ดูรักครั้งแรกก็หลงรักยายแล้วเนี่ย สวัสดีคุณยาย
สวัสดี
ฉันอยู่ปทุมธานีนะ
โอ้โหอยู่ไกลอ่ะ
FC สระแก้วก็มาค่ะยายดูทุกวัน FC ทุกคนค่ะ อันนี้ภาษาอะไรอะเนี่ย ภาษาลาวเหรออย่างเงี้ย บอกน่ารักเนี่ยอ่านได้ภาษาลาวกับภาษาไทยคล้ายๆกันเนาะ ที่บ้านคุณยายหนาวยังครับ สวัสดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะ
คุณหนึ่งก็คุณยายนี่น่ารักมากเลยเนี่ยฉันอยู่กทมเนี่ย คุณยายพักผ่อนเยอะๆนะคะคุณยาย
พักผ่อนทุกวัน
รักยายก็คุณหนึ่งจ้า
ขอบคุณ
ยาย สวัสดียายจะนอนแล้วเหรอยาย
นอนแล้ว
ตี 3ตื่นเชื่อเหอะยายอะ
ชักง่วงแล้ว
ชักง่วงแล้วใช่ไหมหลับเลย หลับเลยยาย หรือว่าหนวกหูไอ้หนึ่งหลับไม่ลง ยายหนวกหูมันเปล่าเล่า
นกหูสิ
ขับมันไป
จะหลับแล้วเนี่ย
ขับมันไป
มันไปอยู่ไหนเล่า
ขับมันไปไหนก็ไป <laughs> ดูท่าทางจะหลับจริงๆทุกคน <laughs> คืนนี้ฉันต้องใส่ข้าวกะดึกอีกก็ว่ายีดอกไม้หลับไหวยังไม่ทันทุ่มเลยอะ น่ากลัวคืนนี้ฉันต้องเข้ากะดึกอีกแล้วโอ้ย ดูเหตุการณ์วันนี้ก็กระปั๊มปั๊มปั๊มเปิดเห็นไหมแล้วถามอยู่ก็เรื่องหวยหวยออกเมื่อไรแล้วก็หาว่ามีคนมาขายหวยให้เก็บใบหวยอะไรของเขาก็ไม่รู้วันเนี้ย วันนี้ก็หลงเยอะอะทุกคนน่ากลัวฉันจะต้องเข้ากะดึกว่าเนี่ยดูเหตุการณ์นะ โอ้ย
จะนอนแล้ว
สวัสดีค่ะยาย FC จากเชียงใหม่จะขอชื่นชมหลานน้องหนึ่งเป็นหลานที่สุดยอดขอบคุณก็สวัสดี ยามค่ำค่ะยายก็คุณหนึ่งสวัสดีค่ะพักผ่อนเยอะนะยาย
เออ
สวัสดีค่ะคุณยาย FC ลำพูนนอนหลับฝันดี่
เออใช
คุณยาย
ขอบคุณค่ะ
หาวนอนแล้วง่วงแล้วฝันดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยายนี่ทานข้าวยังครับ
ผ่านแล้ว
หนูชอบดูยายกินข้าวมากค่ะ จนต้องตำน้ำพริกต้มผักตามยายเลย
<laughs>
<laughs> ยาย ร้องเพลงก่อน
มันกินผักอร่อยเออ
<laughs> รอตี 3ค่ะคุณหนึ่งก็สงสัยอยู่อะจะไม่ตี 3ฉันดูเหตุการณ์จะเที่ยงคืนตี 1ตี 2อะสิ จะต้องเข้ากะดึกซะแล้วเนี่ยฉันวันนี้ฉันดูเหตุการณ์นะแกดูคลิปกันเปล่าเราถามอยู่ก็เรื่องหวยน่ะ แล้วก็บอกว่ามีคนมาขายหวยให้ <laughs> เขาเก็บใบหวยจากงวดที่แล้วไว้ใช่ไหมยาย <laughs> น่ากลัวฉันจะต้องซื้อตามไอ้ใบเนี่ยไปไหนแล้วก็เลขอะไรจำไม่ได้ไปแล้วเนี่ย ต้องไปดูในคลิปเนาะ โอ้ยพักผ่อนนะคะนครปฐมยายนอนเร็วจัง3ตัวตรงๆนะคะ
เอ้ยนอนแล้ว
เหนื่อยเลยยายน้องหนึ่งก็นึกว่าทำโอทีแล้วกันอุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยเขาส่งตัวอะไรมาให้เต้นดุ้งดุ้งไม่เคยเห็นสักทีเนี่ยใครส่งให้นะขอบคุณมากนะคะส่งตัวอะไรมาให้ยายตุ๊กตาเต้นตุ้งตังตุ้งตังเลยเมื่อกี้ตัวยังใหญ่เลย ไม่เคยเห็นสักทีนึง
เออ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่หนึ่งนะคะจาก FC อะไรเนอะเซอร์เบียโอ้ ติดตามคุณยายตลอดเลยนะคะชอบขอบคุณค่ะคุณอริยะใช่ไหมคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณใจส้มนะคะน้องหนึ่งก็ยายน่ารักมาก FC จากระยองจ้าดูคุณยายทุกครั้งที่มีโอกาสได้ดู รักคุณยายและก็คุณหลานนะคะ น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
น้องหนึ่งก็ยายน่ารักมากชอบดูยายก็คุณหนึ่งค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณให้โชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ
จ้า ยายน่ารักเขาบอกยายน่ารัก
<laughs>
ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะทุกคน ยายก็วันนี้ง่วงนะขนาดง่วงก็ยังคุยได้นะ ยังไม่อะไรเนี่ยทุ่มยังเนี่ยเพิ่งจะทุ่มเดียวนะเนี่ยน่ากลัววันนี้ฉันเข้ากะดึก ตั้งแต่เลื่อนมาเจอคุณหนึ่งก็คุณยายวันนั้นก็เข้ามาดูยายทุกวันโอ้ขอบคุณค่ะยายน่ารักมากค่ะน้องหนึ่ง อะไรนะอบอุ่นมากค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีครับผมคุณยาย
ขอบคุณค่ะ
FC จากระนองค่ะแม่อยู่โคไทย
ขอบคุณค่ะ
แม่ฉันอยู่โคไทยแต่ฉันน่ะอยู่ระนอง
เออขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะ
ดูคุณหนึ่งก็ยายแล้วสบายใจดีค่ะแก้เหงาได้
<laughs>
ชอบคุณหนึ่งรักยายค่ะน่ารักชอบดูมากติดตามตลอดเลยเนี่ยฉันเนี่ยพยงเนี่ยคุณพยงเนี่ยเขาบอกสวัสดีครับคุณยายพี่หนึ่งสวัสดีจ้าคิดถึงแม่เลยเพราะเห็นยายอะ
ให้โชคดีนะแม่คุณ
คิดถึงย่าเลย FC จากสุโขทัย
อ่า
นอนแล้วเหรอคุณยาย
นอนแล้วแต่ยังไม่หลับ
ทำไมไม่หลับสักทีเล่า
ชักง่วงแล้วเนี่ย
หลับสักทีเฮ้ยแก
<laughs>
แล้วแกจะตื่นมาตีหนึ่งตีสองอย่ามาเรียกไอ้หนึ่งนะ หลับฝันดีค่ะฝันเห็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง6 ตัวเลยนะยายโอ้ย2 ตัวก็จะให้จำได้เห็น2 ตัวแค่ให้เห็น6 ตัวจะจำไม่ได้มาบอกเราไม่รู้เรื่องเขาเต้เห็นไหมยาย
อ่า
<coughs> สวัสดีค่ะคุณยายทำไมนอนเร็วคะยาย
ไอ้ ง่วงแล้วเนี่ย
เมื่อกลางวันนี่ไม่หลับไม่นอนนะเสียเถียวเรียกอยู่งั้นเนี่ยกวักมือไว้ไว้ไว้
กลางวันไม่เคยหลับเคยนอน
กวักมือฉันไว้ไว้อยู่งั้นเองอ่ะ
อ่า
มึงซื้อหวยหรือยังหวยออกหรือยังเนี่ยใครเอาหวยมาขายให้กู <laughs> ไม่มีใครมาเขาพูดเขาไปเอง FC กทมค่ะติดตามคุณยายตลอดค่ะ
อ่า
ดูคุณยายแล้วก็คลายเครียดดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบเหมือนกันค่ะพอเจอก็ดูตลอดเลยจ้าสนุกดี
อ่า
ดูยายสนุกดี <laughs> สวัสดีคุณยายผู้น่ารัก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณหนึ่งน่ารักเนี่ยเย้าเก่งเขาบอกงั้นยาย ไอ้หนึ่งมันยาวยายเก่งเหรอ
<laughs> อ่า
ยายน่ารักชอบยายค่ะฉันก็อ่านข้างนู้นบ้างข้างนี้บ้างเนอะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ฉันไลฟ์อยู่ 2ช่อง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> รอรถเมล์กลับบ้านเหรอคุณแอนเลิกงานแล้วเหรอ
อ่า
สวัสดีค่ะยาย
สวัสดี
สวัสดีครับพักผ่อนพักผ่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายก็คุณหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลับฝันดีนะคุณยาย
ขอบคุณค่ะ
คุณยายชื่อเพราะมากเลยพี่น้องคุณยายชื่ออะไรบ้างคะ
<laughs> ถามไอ้หนึ่งชูเซ่
<laughs> ไอ้หนึ่งมันจะรู้เหรอยาย
รู้
ต้องถามยาย
<laughs>
<laughs> ชอบทั้งสองคนเลยค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะใช่ไหมคุณแอน <laughs> ติดตามคุณยายก็คุณหนึ่งมาเป็นปีๆแล้วค่ะอู้ขอบคุณนะคะ คุณใบเฟิร์นใช่ชื่อใบเฟิร์นไหมเนี่ย สวัสดีค่ะคุณยาย
อ่า
มาขายของอยู่นครปฐมเนี่ยไม่ได้คุยกับยายเลยค่ะ
อ่า
อ้าวไปขายของนครปฐมมาเนี่ยวันเนี้ย ยายคืนนี้จะตื่นตอนดึกไหมคะ
ยังไม่รู้
ตื่นแล้วก็อย่าเรียกไอ้หนึ่งนะ ไอ้หนึ่งมันจะนอน
<laughs> อ่า
หลับฝันดีทั้งคู่นะคะขอบคุณค่ะ
อ่า
สวัสดีจ้าสองยายหลาน
สวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อ่าโชคดีนะ
น่ารักทั้งยายและก็หลานเลย
อ่า
หนาวไหมคะคุณยาย
หนาวเหมือนกัน
นอนหลับฝันดีนะคะคุณยาย
ขอบคุณค่ะ
ยายจินนอนแล้วนี่ยายจินเหรอยายจินนอนไปแล้วเหรอ
จะหลับแล้วเนี่ย
หลับเลย
<laughs> ง่วงแล้ว
1 ทุ่มเนี่ยนะ
อ่า
คืนนี้แกต้องเล่นงานฉันแน่เลยเนี่ย
อ่า <laughs>
<laughs> เวลาที่น่ารักมากค่ะดูแลยายดีนะขอบคุณค่ะน่ารักจังคุณหนึ่งก็สวยคุณยายก็สวยน่ารักติดตามตลอดเลยเนี่ย
เช่นกัน
สวยทั้งสองคนเลยเนี่ย
<laughs> อ่า
ยายหลานสวยเหมือนกัน
อ่า
รีบนอนรีบฝันหาหวยนะ <laughs> โดนแน่ๆคุณหนึ่งต้องใส่ว่าวันเนี้ย
<laughs>
เนี่ยกลางวันก็แบบว่านี่แหละถ้าเขาเป็นแบบนี้นะ เพ้อเจ้อมากไงตอนกลางวัน <laughs> พูดง่ายๆว่าเพ้อเจ้อเนาะทุกคนเนาะแบบนี้เนาะไม่ใช่เพ้อเจ้อแบบหลงพูดไปเรื่อยเปื่อยอะเขาเรียกอะไรแล้ว ไปว่ายายเพ้อเจ้อเดี๋ยวพวกแกก็ดราม่ามาเล่นงานฉันกันอีก เขาเรียกว่ายังไงกันเล่าเนี่ยแบบนี้ต้องบอกว่าหลงหรือ พูดไปเรื่อยเปื่อยอะ เห็นเป็นช่องช่องบอกมีคนมาขายหวยให้เงี้ย รับแล้วนู่น <laughs> แล้วเมื่อเย็นนี่บอกกูไปบ้านมึงมาบอกงี้นะ บอกกูไปบ้านมึงมาเนี่ยไปใบหวยมันก็ล่วงมาใส่กูเนี่ยบอกงี้แกลงไปดูในคลิปสิฉันถ่ายคลิปไว้ให้พวกแกดูกันเนี่ย <laughs> แต่สมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์ถ่ายไว้ใช่ไหมจากอู่ทอง เขาเรียกว่าปรึกษาตัวเองค่ะปรึกษาตัวเองใช่ไหมนั่งคุยคนเดียวใช่ไหมน่ารักจังเลยยายน่ารักมากตีหนึ่งตื่นมาคุยกันนะหลับไปแล้วทุกคน น่ากลัวการหนักว่าวันนี้ เรียกว่าหลง อ่ะลืมตาหลับก็หลับไป
หลับแล้ว
ก็หลับไปสิ
หลับแล้ว
หลับไป
ง่วง
ง่วง วันนี้ไม่ได้นอนกลางวันนั่นนะนั่งอยู่ที่นั่นกวักมือไว้ไว้ไว้อยู่นั่นเองอะเราก็ยุ่งกันวันนี้ฉันก็ยุ่งกันไง ทำงานทำน้ำพริกกันอะไรกันนะเนาะยีดอกไม้ก็กวักมือไว้ไว้ไว้ <laughs> เดี๋ยวจะอาบน้ำมั่งเดี๋ยวจะซื้อหวยมั่งอะไรบ้างเรื่อยเลยอะ อายุมากก็เป็นแบบนี้นะคุณหนึ่งหลงบ้างก็ถึงว่าที่เนาะก็ต้องหลงอย่างนี้เนาะเขาก็อายุจนป่านนี้แล้วแกก็จะว่าไงแล้ว คุณยายเรียกคุณหนึ่งนี่หนึ่งก็ชอบดูคลิปคุณยายดอกไม้ก็คุณหนึ่งมากๆเลยขอบคุณนะคะคุณยายหลับฝันดีจ้ะ ยายหลับแล้วฝันดีค่ะ เอาหลับคุยได้
ยายหลับแล้วนะ
<laughs> หลับแล้วแกคุยทำไม
ยายหลับแล้ว
ฝันดี โอ้ย ฝันดีก็ขอหกตัวโอ้ยแกอย่าขอมากแต่ขอสองตัวพอ เดี๋ยวเขาจำไม่ได้ฝันดีนะคุณยายหลงหลงลืมลืมเพ้อไปเรื่อยตามภาษาเขาของคนแก่เนาะหลับแล้ว หลับง่ายจังไม่คุ้นบอกว่าการหนักว่าวันนี้ ฝันดีคุณยายก็คุณหนึ่งค่ะ ยายหลับแล้วนะ หลับแล้วพอตื่นมาโวยวายต่อ <laughs> ถึงว่าเจ๊ฉันว่างั้นเนี่ย
ยายหลับแล้ว นอนเถอะ
ยายน่ารักเจอกันตีสองใช่ไหมคุณแมว
อ่า
สวัสดีค่ะ FC อ่างทองค่ะ
อ่า
ยายมีความสุข ฝันดีค่ะยาย
อ่า
หลับฝันดีจ้ะยาย คุณยายบอก หลับแล้วถ้าคุยมา หลับก่อนตีสองเจอกันนะคุณยาย
อ่า
ฉันก็ว่างั้น
ยายหลับแล้ว
ยายหลับแล้ว น่ากลัวตีสองจริงนะฟังหลานพูดจนหลับไปแล้ว อาการหนักทุกคนกลางวันไม่ได้นอน ก็ฉันเอาเขาไปนั่งอยู่ตรงนั้นฉันนำน้ำพริกอยู่ตรงนี้มาแล้ว แล้ววันนี้ไม่ค่อยได้คุยด้วยอ่ะ โอ้มีเพื่อนคุยตอนเย็นหน่อยตอนกลางวันไม่มีเพื่อนคุยไงเขายุ่งกันหมด กวักมือคนโน้นกวักมือคนนี้ คุณหนึ่ง นอนเลยถ้าตีสองตีสามตื่นมารับช่วงต่อใช่ไหมเดี๋ยวก็นอนตอนตีสองอีก FC อุตรดิตถ์ค่ะเพิ่งติดตามน่ารักทั้งคุณยายทั้งคุณหลานเลยใช่ไหมคะเรียกคุณหนึ่ง
ยายจะหลับแล้ว
เอายังไม่
หลับ
ยายรับนานแล้วบอกเถอะ
หลับแล้ว
ยายรับนานแล้วเหรอ
มาแล้ว
นานแล้ว เปิดเพลงให้ฟัง ตีสองเจอกันค่ะยาย
อืม
นอนหลับฝันดีนะคุณยายโอเคนะทุกคนเนาะฉันก็จะปิดไฟแล้วจะปล่อยเขานอนแล้วจะมานั่งอ่านเขาจะได้หลับหลับไปเขาอยากจะตื่นตีหนึ่งตีสองก็ช่างเขาช่วงเขาหลับได้นี่ก็คือกำไรแล้วทุกคนเนาะ ดีกว่าที่เขาไม่หลับเลยไง ช่วงที่เขาหลับได้ก็คือกำไรของเขาแล้วเขาได้พักผ่อนมันก็จะชื่นใจถ้าเกิดไปจังช่วงหลับไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะแย่ไงทุกคน เขาหลับได้ก็ต้องปล่อยให้เขาหลับ มานั่งกวนเขาอยู่ไม่ได้ใช่ไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจค่ะ เนี่ย
งง
ตอนนี้เขาตักตวงไปก่อนทุกคน ตอนนี้เขาตักตวงความสุขให้เขาตักตวง เขาจะได้หลับเนาะ ตีสองเจอกันใช่ไหมเดี๋ยวจะดับไฟแล้วค่ะ เข้าห้อง
ไว้อะไร
แอบดู หลงรักใช่ไหมสวัสดียายสุขภาพแข็งแรง สวัสดีคุณยายคุณหนึ่งโอแม่กองทักทายทักทายค่ะสวัสดีทั้งสองสวัสดีค่ะคุณยายหลับแล้วนะคะหลับแล้วทุกคน นะดูสินะ หลับแล้วเนาะไม่กวนเขาแล้วเนาะ คลิปทำสวนน่ารักดีคุณหนึ่งโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใคร
อ่า
ส่งอะไรให้เยอะแยะมากมายเลยวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ พักผ่อนเถอะคุณหนึ่งค่ะ เอะอะนอนโกนแล้วทุกคน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากนี่ หลับแล้วไหมหลับแล้ว